บึงพระราม ตามเอกสารประวัติศาสตร์เนี่ย มีชื่อเรียกว่า หนองสโหน หรืออีกชื่อหนึ่งคือ บึงชีขัน นะครับ ชื่อหนองสโหนเนี่ยมาพร้อมกับตำนานของพระเจ้าอู่ทอง สถาปนากรุงศรีอยุธยาและเรื่องราวของการสถาปนากรุงศรีอยุธยานั่นเองนะครับ การสถาปนากรุงศรีอยุธยาสร้างวังขึ้นในบริเวณพื้นที่ ปัจจุบันคือวัดพระศรีสรรเพชญ์เนี่ยนะครับในสมัยของพระเจ้ารามาธิบดีที่ 1เนี่ย ตั้งวังหรือสร้างศูนย์กลางอำนาจขึ้นอยู่ในบริเวณที่เรียกว่าตำบลหนองสโหนนะครับหรือเกาะหนองสโหนนะครับผม หนองสโหน ชื่อซึ่งมันมีขอบเขต เข้าใจว่าแต่เดิมเนี่ยขอบเขตมันกว้าง ไปจนถึง สวนสมเด็จนะครับผมสวนสมเด็จพระศรีนครินทรานะครับก็คือสมเด็จย่า นะครับ ทางด้านหลังวัดเจ้าพามไปนู่นนะครับผม และ วัดพระศรีสรรเพชญ์คือพื้นที่ที่อยู่ตรงกลางของ บึงหนองสโหนหรือเกาะหนองสโหนนั่นเองนะครับผมจริงๆเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ นะครับผม แต่ตอนหลังจากที่สร้าง ศูนย์กลางอำนาจขึ้นที่วัดพระศรีสรรเพชญ์แล้วเนี่ยนะครับผมคือวังของ พระเจ้ารามาธิบดีที่ 1นะครับผม หลังจากนั้นนะครับผม พื้นที่ที่เป็นฝั่งของ ตะวันออก ของวัดพระศรีสรรเพชญ์ พื้นที่ของทางด้านที่กลายมาเป็น หน้าวัดพระรามนะครับเป็นบึงน้ำ นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับผมก็เลยกลายเป็นขอบเขตของพื้นที่ที่เรียกว่าบึงชีขันนะครับถ้าตาม ประชุมกฎหมายตาสามดวงนะครับในกฎหมายเก่าจะระบุเอาไว้นะครับผม ชื่อบึงชีขันเข้าใจว่าได้มาจากบริเวณที่เป็นศูนย์กลาง ของอันนึงนะครับในบริเวณนี้ในบริเวณบึงพระรามมันจะมีสถานที่ที่เรียกว่า วัดชีจันทร์ซึ่งเดิมก็คือวัดชีขันอีกนะครับผม นะฮะ ปัจจุบันนี้ก็มีพระป่าเลไลนะครับคืออยู่ทางด้านมุมนี้ครับ ข้ามสะพานไปเนี่ยนะครับผม และก็ พอหลังจากที่ มีการสร้างวัดพระรามขึ้นในที่ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นที่ ทำพระราชพิธี ถวายพระเพลิงศพ สมเด็จพระเจ้ารามาธิบดีที่ 1นะครับโดย สมเด็จพระราเมศวรซึ่งเป็นพระราชโอรสองค์โตนะครับผม ก่อนที่จะ สละ ราชสมบัติ ให้กับ พระเจ้าลุง นะครับคือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 1คุณหลวงพระง่วนะครับผม ก็เกิดเป็น ต้องเข้าใจนะครับว่าเดิมเนี่ยความสำคัญของวัดพระรามเนี่ยมันคือมหาธาตุนะครับคือวัดมหาธาตุ เพราะว่ามันเป็นช่วงก่อนสร้างวัดมหาธาตุนะครับผม ภายหลังเมื่อคุณหลวงพระง่ว ได้อำนาจแล้วเนี่ยก็จึงได้สร้างวัดอีกวัดหนึ่งขึ้นมาให้ชื่อวัดมหาธาตุแทนที่ วัดพระรามนะครับผม แล้วก็ เบียดขับแล้วก็กลายไปเป็นชื่อวัดที่สร้างขึ้นโดยสมเด็จพระราเมศวร ก็เลยกลายมาเป็นวัดพระรามนะครับผมและก็ วัดพระรามก็กลายเป็นชื่อจุดเปลี่ยนที่นำมาสู่ความเปลี่ยนแปลงก็คือว่าการสร้างวัดพระรามคงทำขึ้นบนพื้นฐานของการถมดิน จำนวนมากเลยนะครับในการขยายบึงออกไปนะครับยังจะเห็นบึงซึ่งมันเป็นแนวต่อเนื่องกันกับ บึง ในฝั่งของหนองสโหนอยู่นะครับทางด้านทิศใต้ของวัดพระรามนะครับผม และทำให้วัดพระรามกลายเป็น จุดแบ่งนะครับผม ฝั่งทางด้านคลองท่อ มันมีอีกบึงหนึ่งบึงใหญ่นะครับก่อนจะถึงวังหลังทางด้านโน้นนะครับตรงสวนสมเด็จนะครับผม ฝั่งทางโน้นก็กลายเป็นอีกบึงหนึ่งไปนะครับผมกลายเป็นส่วนสำคัญของวังหลังนะครับผม แล้วก็ ทำให้บริเวณฝั่งตะวันออก ของวัดพระราม นะครับกลายมาเป็น บึงพระรามนะครับผม นั่นคือเรื่องราวในสมัยอยุธยา ทั้งนี้ บึงพระรามในฐานะที่เป็นสวนสาธารณะและแหล่งท่องเที่ยวแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของชาวพระนครศรีอยุธยา และเป็นสถานที่ อันหนึ่งนะครับในการจัดงานมรดกโลกนะครับตรงท้าย วัดมหาธาตุนะครับผม และรวมถึงการใช้ประโยชน์นะครับ อย่างที่เป็นในปัจจุบันเนี้ยนะครับผมจุดเริ่มต้นจริงๆนะครับไม่ใช่ในสมัยอยุธยานะครับ จุดเริ่มต้นจริงๆก็คือในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับในปีพ.ศ. 2499นะครับผม คนรุ่นผมจะ รู้จัก ปีพ.ศ. 2499ในฐานะที่เป็นอันธพาลของเมืองนะครับผมแดงเวเล่ปุระเบิดขวดอะไรอย่างนั้น นะครับผมแต่ว่า ในแง่ประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับอยุธยาเนี่ย2499เป็นปีสำคัญนะครับในการบูรณะปรับปรุงเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยานะครับภายใต้รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับผม และครั้งนั้นเองนะครับ ก็มีการ พัฒนาแล้วก็ปรับปรุงนะครับบึงพระรามนะครับจนให้กลายเป็นสวนสาธารณะนะครับผมก็ใช้คอนเซปต์เรื่องของสวนสาธารณะ แทนที่จะเป็นเขต วัดร้างหรือโบราณสถานแบบเดิมนะครับผมก็ เปลี่ยนมาเป็นเปลี่ยนนัยยะความหมายมาสู่การเป็นสวนสาธารณะนะครับผม และก็ในครั้งนั้นเองก็ได้มีการ บูรณะ สร้างคือบูรณะแบบแทบ คือสร้างใหม่เลยแหละนะครับผมสร้าง ตึกดินหรือพระที่นั่งเย็นนะครับผมขึ้นจาก ซาก โบราณสถานกองอิฐเดิมนะครับในสมัยอยุธยา นะครับผม แล้วก็สร้างในสมัยจอมพลป.ก็สร้าง พระที่นั่งเย็นนี้ขึ้นใหม่ นะครับผม เป็นตึกสีขาวเนี่ยครับเราจะเห็น รูปแบบศิลปกรรมที่ อาจารย์ชาตรีประกิตนนทการนะครับเรียกว่า อาร์ตเดโคนะครับผม เราเห็นรูปแบบนี้อย่างชัดเจนนะครับผม สำหรับในสมัยอยุธยา พระที่นั่งเย็นเนี่ยนะครับ มีอยู่ด้วยกัน3ที่นะครับผมนอกจากที่นี่ที่บึงพระรามแล้วเนี่ยก็ยังมีที่ ลพบุรีนะครับคือพระที่นั่ง ตรงทะเลสาบชุบศรนะครับผม หรือชื่อในปัจจุบันเขาก็นิยมเรียกพระที่นั่งไกรสรศรีหราชนะครับผม ที่ลพบุรีนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งคือที่ วัดพระพุทธบาทนะครับผม วัดพระพุทธบาทในบูรณะตั้งแต่ปี2483นะครับผม ในสมัยจอมพลป.สมัยที่1นะครับผมและรวมถึงที่ลพบุรีเองนะครับจอมพลป.ก็มีบทบาทในการบูรณะนะครับ ส่วนที่นี่นะครับเรื่องราวความสำคัญของที่นี่ในสมัยอยุธยานะครับมันล้าง จนเหลือแต่ซากฐาน นะครับในตั้งแต่ก่อนที่ พม่าจะมาตี นะครับผม นะครับเนี่ยเราจะเห็นว่ามี ซากอิฐเก่า อยู่ใต้ฐาน อาคารสี ขาวเนี่ยนะครับผม เรื่องราวของที่เนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าในสมัยอยุธยานะครับ ดูน่าจะเป็น ที่ ประทับของเจ้านายหญิงนะครับ ของฝ่ายใน นะครับ แรกเริ่มเดิมทีนะครับผมแล้วก็ปรากฏว่าก็มีการใช้งานเป็นที่เก็บ ดินปืนนะครับผม ในสมัยพระเพทราชา นะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์ ที่มัน อธิบายเรื่องสาเหตุของการพัง ในสมัยอยุธยานะครับในสมัยของพระเพทราชานะครับเป็นเหตุการณ์ช่วงที่มี กบฏธรรมเถียรนะครับผม กบฏธรรมเถียรเนี่ยแล้วก็ พระเพทราชาก็ให้มาเบิกเอา ดินปืนนะครับผม ที่ตึกนี้นะครับผม แล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะครับหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าพนักงาน ที่มา เอากระสุนดินปืนเนี่ยมันเป็นพวกเดียวกันกับ หรือมันมีใจให้กับฝ่ายกบฏธรรมเถียร ก็ไม่ทราบได้ นะครับผมมันก็เลย ทำ ดินปืนระเบิดนะครับผมแล้วก็พระที่นั่งพังนะครับผมจนเหลือแต่ซากฐาน นะครับผม แล้วก็เพิ่งจะมาบูรณะ คือสร้างตึกขึ้นมาใหม่เลยบนซากฐานเดิมเลยนะครับในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับผม ช่วงนี้เขาปิดอยู่นะครับผม แต่ก็เข้าไปชม รอบๆได้ ข้างในผมเคยเข้าไปดูอยู่นะครับมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับ สิ่งสำคัญก็คือรูปแบบที่เราจะเห็นศิลปกรรมสมัยคณะราษฎร จาก บริเวณรอบๆนะครับ เหตุผลสำคัญที่นำมาสู่การบูรณะที่นี่ ของจอมพลป.ก็คือว่า เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องสืบเนื่องกับ การบูรณะที่ลพบุรีด้วยเหมือนกันนะครับเพราะมีความเชื่อว่า พระที่นั่งเย็นเนี่ยนะครับ สร้างในสมัย สมเด็จพระนารายณ์นะครับคือมีมาในสมัยพระนารายณ์นะครับ ก่อนจะมาพังในสมัยพระเพทราชา ช่วงที่มีเหตุการณ์ปราบกบฏธรรมเถียรนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ยังคง เป็นการสร้างที่ลอกเลียนแบบสถาปัตย์ แบบสมัยพระนารายณ์นะครับผม คือมีซุ้มโค้งยอดแหลมนะครับผม เมื่อเห็นซุ้มโค้งยอดแหลมแล้วเนี่ยนักประวัติศาสตร์ศิลปะมักจะเหมารวมว่าเป็น ของที่สร้างสมัยพระนารายณ์โดยอิทธิพลการช่าง จากเปอร์เซียนะครับผม แต่ ที่นี่ ได้บอกเราเอาไว้ว่านะครับอย่าเพิ่งสรุปแบบนั้นนะครับผม มันอาจจะเป็นของที่สร้างในสมัยจอมพลป.ก็ได้นะครับ ทางด้านนี้จะเห็นบึงพระรามอีกมุมหนึ่งนะครับ โดยฟังก์ชันเดิมเนี่ยเมื่อแรกสร้างเนี่ยในสมัยจอมพลป.เนี่ยเข้าใจว่า มีการใช้งานในลักษณะที่เป็นเหมือนออฟฟิศนะครับผมสำหรับ ทีมหรือเจ้าหน้าที่ที่ ดูแล บึงพระรามนะครับผม แต่ ก็มีประวัติว่าเคยเป็นที่รับเสด็จเจ้านายอยู่นะครับผมเช่น ในคราวที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะพระบรมราชินีนาถ เสด็จมา ทำบุญนะครับที่วัดพระราม การจัดการ พื้นที่โบราณสถาน โดยเฉพาะกลุ่ม วัดร้างเนี่ยนะครับใน ที่เป็นรูปแบบของการที่ปรับปรุงสถานที่ เข้ามาสู่การเป็นสวนสาธารณะแล้วก็ให้ประชาชนได้เข้ามาใช้ประโยชน์เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยนะครับผม หลังจากกรณีของบึงพระรามไปแล้วเนี่ยนะครับได้กลายเป็นต้นแบบสำคัญของการพัฒนาพื้นที่ ในส่วนอื่นๆต่อไปด้วย นะครับผม ซึ่งนั่นก็คือแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของประเด็นที่ว่า วัดพระรามเนี่ยไม่ใช่สิบึงพระรามเนี่ยนะครับผมก็เป็นต้นแบบของสวนสาธารณะที่ เกิดจากการปรับปรุง พื้นที่โบราณสถานหรือแหล่งสำคัญทางประวัติศาสตร์นั่นเอง ทางด้านนี้จะเห็นวัดมหาธาตุอีกมุมหนึ่งนะครับ ผมโหวตให้เป็นมุมที่สวยที่สุดนะครับของวัดมหาธาตุเลยนะครับผมเพราะมันจะมีเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ เงาของท้องฟ้าต้นไม้ นะครับแล้วก็อิฐของวัดนะครับผม ที่มันสะท้อน เป็นเงาอยู่ในน้ำนะครับให้เราเห็นนะครับ พื้นที่นี้ถัดจากพื้นน้ำไปเนี่ยเป็นที่จัดกิจกรรมมรดกโลกนะครับ อย่างไรก็ตาม ผมไม่เคยเห็นด้วยเลย กับการที่จัดงานแล้ว มีใช้เครื่องเสียงที่มีแรงสั่นสะเทือนสูง อย่างในงานมรดกโลกเนี่ยนะครับในระยะที่อยู่ติดกับโบราณสถานแบบนี้นะครับผม แต่ ทำไงได้นะครับผม มันกลายเป็นงานสำคัญ ไปแล้วนะครับ